ผ
สวัสดีค่
มป้าดวงเฮงสวั
สวัสดีค่
ะคุณป้าดวง
สดีครับ
ะ
เฮง
วันนี้สิบสาม
ใช่ค่ะ
กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ที่ครับมืออื่น
มื้ออื่นบ่ ค่ายกับค่ายตัว
หลัง หลังผ่านวาเลนไทน์บัดนี้ก็สิเป็นรุ่นเลขต่อแล้วบัดนี้
อ่ารุ่นเลขตอนแล้ว
ครับ ใกล้ๆกัน จังว่าไก่หอดมือหอดเว้นแล้วเป็นยังไงจักจักมือแล้วแต่บ่ได้ลงอยู่ครับนี่
ไม่
ตั้งแต่บ่ทันได้ลง
ลายมือแล้วดิ
ร่วมอาทิตย์ละอาทิตย์ได้ไหมคะ
ลายมือแล้ว
เนาะ
สาม
สามอุ้ยแต่หนูไม่ได้ลงเลยตั้งแต่อยู่กรุงเทพสัมผัส
อ่า อ่า
อ๋อ
ครั้งเดียวแล้วไม่ได้ลงเลย
ครั้งเดียว
แนนพารวยไม่ได้ลงเนาะ
อืม
ใช่
แต่วันนี้มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ร้านสาวร้านสาวคนสวยมาแล้ว
หลานสาวคนสวยมาแล้ว
อ่าร้านสาวคนสวยมาแล้ว
ผู้อืดสืด
ครับ เอาคือได้ยินว่ามือนี้ป้าดวงเฮงจะฟัน ฟันมือนี้สิฟันแม่นบ่ครับมือนี้
บ่ คันฟันมันสิเป็นตัวเดียวดิอันนี้คือเฮาเน้นซะ
บ่ อ๋อ เน้นแม่นบ่ครับ
อ่าเฮาเน้นเฮาเน้นซะ
ครับ หลังจากคลิปก่อนหน้านี้หลังจากนั้นกับฝันเก็บรวบรวมข้อมูลมาเรื่อยๆ
จ้า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินแว่วๆว่ามื้อนี้คือว่าสิเปิดเผยโฉมหน้าให้ FC อะไรเบิ่งแหม
เปิดเผยโสมหน้าให้ FC เบิ่งว่า
ใช่ค่ะว่ามิสออดาร์นะมิสออ
มิดออดัส
โอ้ยตายห่า
ดาร์จะสวยงามขนาดไหนนะ
ว่ามิดออดัสปี 2525 เอ้ย
ใช่ ใช่
อืม
บ่แม่น
ไหมคะ
ปีนั้นมันปีเท่าไหร่ผู้นี่โดนแล้ว
โดนแล้วเนาะประมาณปี 2500
โดนแล้วโดน ยี่ประมาณยี่สิบยี่สิบสองประมาณยี่สิบสอง
ตอนนั้น
22บ่แนนพรวยยังไม่เกิดแล้วถ้า 22 น่ะ
ยังไม่เกิดค่ะยังเป็นวุ้นอยู่
เออ
เอาช่วงนั้นก็แค่ยี่สิบปีนะ
ก็ยัง
อ๋อ
ครับ
ไม่เกิดแม่ก็
ค่ะ
ยี่สิบปียี่ยี่สิบสอง
ยังไม่ได้แต่งงาน
อ๋อ
ปี
ตอนนั้น 22
ค่ะ
ยี่สิบสองปี
ปีแม่นบ่ครับ
ช่วงนั้นน่ะ
ค่ะ
ครับ
ยี่สิบสองปี
ค่ะ
ครับ ตอนนี้ 60
เดี๋ยวนี้หกสิบ
ค่ะ
ผ่านมาแล้ว
พอดี
38 ปี
บุย
ไม่นานนะ
แนนเกิดได้ยัง
ยังไม่เกิดค่ะหนูเกิดสองเจ็ดค่ะป้า
นั่นแหละ ถูกไหม
เออ
เออสองเจ็ดก็เท่ากับลูกชาย โอ้โอ้โอ้เกิดก่อนลูกชายอยู่
ค่ะ
ครับ
ลูกชายเกิดสามสิบ
ค่ะ
ผ่านมาแล้ว 38 ปี
อืม
โอ้โห
38 ปีตอนนั้นน่าจะเป็นปีพศ 2520 ปีนี้มันเท่าไหร่
นี่แหละประมาณนี้แหละประมาณ
ปีนี้ 66
หกหก
8 6 6 28
ยี่สิบแปด
ครับ 2528
อ่า
เหรอถ้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอ่าถ้าเกิดถ้าเกิดบอกว่าปียี่สิบแปดหนูก็เกิดแล้วหนึ่ง
แนนเกิด
เกิด
ปี
พอดี
หนึ่งปี
พอดีไงคนสวยกับคนสวยเจอกัน
อันนี้อันอันนี้คือประมวลผลคร่าวๆนะครับ แบบว่านางคิดปึ๊บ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 โหลดอาจสิเกิดเบอร์ก็ได้ <laughs> เอาบ่เป็นหยังครับ เอาบานี่สิให้
อย่า
ค่ะ
คันสิว่าคิดตกอีกสิบวกเลขผิดอีกเด้อ
เอานะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามา
อ่า นี่ก็คือป้า
นี่ค่ะ
แอนแอนแอ
ดวงเฮงนะครับ เด้อสวัสดีครับ
น
ตัวจริงเสียงจริง
ค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงครับผม
ค่ะ มิสออดาร์นะคะ
เดี๋ยวยับกล้องเข้าไปใกล้ๆจักหน่อยก่อนบาดนี้
งับงับงับ
อือฮึ
สิได้ยินเสียงชัดๆมื้อนี้ป้าดวงเฮงจะเน้นครับผม
งับทิมได้
หลังจากที่หนึ่งหนึ่งงวดที่ผ่านมานี่โอ้ย
เน้นคักๆเพลงใดเหรอ
ครับ เน้นคักๆเน้นคักๆแต่ว่าบ่ค่อยมีผู้เอานำ
แม่นบ่
ครับ
เอาตัวร่องไปบ่มันสิไปตัวร่องไปจั่งซั้นบ่
เลขหนึ่งหนึ่งนี่หาผู้ซื้อยากครับผม
โอ้ยเจ้าเราเป็นน้ำเจ้าตัวว่าเอาลงอยู่บ่บ่ว่าซั่นพุ่นผู้รวย
แนนพารวยเนาะ
น้องแน่นโอ้ยขนาดโทรมาเอาแต่กรุงเทพฯได้มานก่อนหมู่หลานสาว
อ่าอ่า
อ่า
ถูกแบบงงๆค่ะถูกแบบไม่รู้ตัว
ใช่ไหม
ครับ
ใช่เป็นเลขไม่ได้ตามกระแสค่ะป้าเป็นเลขที่ซื้อติดไว้
อ่า อ่า
ไม่คาดคิด
แต่ชอบชอบ
ก็ไม่มีใครปล่อยตัวนี้
วันนั้น งวดที่แล้วยุ่งไม่ไม่คิดไม่คิด
ก็ แถบเราก็มีป้าดวงเฮง
ไม่คิดจะซื้อเลยคือถ้าซื้อแล้วมันพะวง
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อผ้านี่ปวดหัวซะเหลือเกิน
ค่ะ
อืมเดี๋ยวนี้โล่งแล้ว จะขายของอย่างเดียวตอนนี้
ลงแล้ว
อ๋ออ่าเมื่อวานนี่ผมโทรมาหาป้าอยู่ประมาณแปดโมงติดต่อบ่ได้เมื่อวานนี้ได้ไปไลฟ์สดขายของบ่ครับ ขายผ้าบ่
อันเมื่อวานนี่บ่ได้ไปแต่ว่ายุ่ง
อ๋อ
ยุ่งอยู่อาจสิติดอยู่บ่
ครับ ฮะ
ติดอยู่บ่โทรศัพท์ติดบ่
เมื่อวานนี้โทษโทษเมื่อวานนี้โทษตืดหนึ่งมั้งครับ
อืมโทรติดอยู่แต่ว่าบ่มีผู้รับแม่นบ่
ครับแม่น
อ๋อ
ติดอยู่แต่ว่าไม่ผู้รับ
อ่าอาจสิยุ่งบ่ได้ยินน่ะนะอ่าอยู่อยู่อ่า
ครับ ก็เลยบ่ได้เข้ามาเลยเมื่อวาน
อ่า
ก็ดีแล้วครับมื้อนี้ก็สิมาแบบ เพราะว่า ตัวที่จะเน้นให้นี่คือคัดไว้เรียบร้อยแล้ว
คัดคัดไปแล้ว
ครับ แล้วก็
ร่วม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 ฝันฝันแบบ
ครับ
อัน
ฝันอ่าหลาย ๆ ฝันติดต่อติดต่อติดต่อกันมา
หลายๆฝันร่วมสามฝันมามาร่วมกัน
ครับ แล้วก็เอามาย่ำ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 ใส่กัน
เอาไม่มาวนใส่กันมาพีคอว่ามันมันตรงกันบ่มันตรงกับกับที่ที่ผ่านๆมาบ่หั้นนะที่ที่เฮาที่ยายให้มาผ่านๆมานะอ่า
ครับ อืม ครับ อ้าวแล้วคือว่ามีตอนตาสองสามมื้อมานี่ก็ก็มีฝันเพิ่มมาอีก
ฝันฝันสามฝันแล้วเด้
สามฝันแล้วแม่นบ่ครับสามคืนสามฝัน
อ่า สามคืนสามฝันแล้วเมื่อเช้านี่วันพระก็ได้ ก็ได้ได้ตัวหนึ่งเพิ่นสิแม่นเลขก็บ่ฮือลูกขึ้นฮอดแต่ว่าเมื่อวานคุยกันกับลูกอยู่เมื่อวานนี่บ่ได้โดนนะบ่ได้โทรหาลูกนะก็ได้คุยกันอยู่เมื่อวานนี่
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี่อืมก็ได้โทรหาคุยกันว่ากำลังสิมาเล่นดนตรีอยู่บางแสน
ครับ
งานแต่งว่าซั่นเขาจ้างมางานแต่งก็เลยสิมาเล่นดนตรีอยู่บางแสนเมื่อคืนนี่
ครับ
คืนว่านนี่แหมบ่คืนนี่เออเมื่อคืนนี่ล่ะเล่นอยู่บางแสนน่ะ อืมมาเล่นอยู่แล้วแม่ยามมื้อแลงแม่ก็เลยโทรหา
ครับ
อืม ได้บ่
เนื้อที่เก็บข้อมูลไม่เพียงพอสำหรับทำการดำเนินการต่อโปรดล้างข้อมูล
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่า
เอาเอาเอาโอเคครับผม
อ่า
เอาต่อเลยครับบัดนี้
ก็เลยนั่นแหละคุยกันแล้วซื่อๆดอกผู้เช้านี่
ครับ
อืมนั่นล่ะก็เลยมารวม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 ๆกันก็เลยมาเคลียร์ออกให้เบิ่งว่ามันเป็นฝันมันสิเป็นเลขบ่คือเลขมันคล้ายๆกันเฮาก็เลย อันใดที่มัน มันสิแม่นนำกันก็เฮาก็ตีเป็นเลขใส่ในนี่ล่ะ
ครับ
อ่าอย่าว่าเด้อเปิดหน้ามื้อแรกอย่าว่าเด้อให้เขาเด้อยายเด้อให้
<laughs> เปิดนางวันแรก
เปิดหน้ามื้อแรกให้ยายยายพักเขาคักๆเลย
เอ้
เนาะน้องแนน
ให้ยายสุกให้ยายสุกใส่เนาะให้ยายสุกใส่
ใช่ค่ะซุกใส่ซุกใส่
อ่าให้ยายสุกใส่เด้อ
ครับ ให้ยายยายป้าขายหนาเด้อเนาะ
ยายป้าขายหนาเด้อ ยายป้าขายหนาเด้อยายลูกสาวขายหนาเด้อ
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวนะ ฝันสุดท้ายฝันล่าสุดที่ฝันมือเช้านี่แม่นบ่ครับ
จ้ะ
ที่ฝันมือเช้านี่อ่าข่าวๆที่ผู้เห็นข่าวๆคือ ที่ลูกชายมานี่เนาะ
อ่า เอะฝันว่าลูกชายมาลูกชายมาแล้วอัน เอาเอาฝันแรกก่อนเป็นหยังฝันว่าไปอยู่บ้านหลัง
ฝันเอาหมายถึงว่าฝันแรกที่ต่อจากคลิปที่แล้วบ่ครับ
แม่น
เอาเอา
ฝันแรกวังสามสี่มื้อนี่ล่ะ
ครับ ครับผม
บ่แม่นแม่นบ่แม่นที่เฮาทายกันแต่ก่อนบ่แม่นต่องวด
บ่แม่นต่องวด บ่แม่นต่องวด
ฝันมื้อฝันคืนแรกของของเที่ยวบ่ทันได้ทาย
ครับ
อ่า ฝันว่าไปในบ้านไปบ้านญาติกันล่ะ
ครับ
อ่า ไปนอนนอนเปเล่นอยู่ใต้ถุนบ้าน
ครับ
แต่กี้บ้านเขาเจ้ามันสิยกสูงก็เลยนอนไปนอนมาเลยถามว่าเอ้ายายแอวยายแอวว่าซั่นว่าบ้านเลขที่เจ้าเท่าใดว่าซั่นข่อยบ่ฮู้จักบ้านเลขที่ข่อย เจ้าไปถามเฮียนอีนางไปว่าซั่นเขาฮู้ดีว่าซั่น
อืมครับ
ถามเฮียนอันไอ้นางไป เขาฮู้ดีว่าซั่นเอ้าจังไดจังสิบ่ฮู้เด้บ้านเลขที่เจ้าของว่าซั่นว่า
ครับ
ข่อยบ่ฮู้จักอีหลีข่อยจำบ่ได้ว่าซั่นอ่าบ้านเลขที่เรานะมักอันนี้ที่จริงนะบ้านเลขที่เราเนี่ย107
บ้านเลขที่ยายแอ๋ว
แม่น
หนึ่งศูนย์เจ็ด
บัดนี้เฮาก็เลยมาบ้านไอ้นางมาถามว่าบ้านยายแอ๋วบ้านเลขที่หยังว่าซั่น
ครับ ครับ
อ่าก็บ่ทันได้เว้ากันเนาะก็เมื่อก่อนวันนั้น
ตื่นก่อน
คืนนั้นบัดนี้บ้านเลขที่ของไอ้นางเนี่ย121
ครับ อืม ตอนแรกถามบ้านเลขที่ยายแอ๋วยายแอ๋วบ่รู้จักบ้านเลขที่เจ้าของ
แม่น
ก็เลยบอกว่าให้ไปถามยายนาง
ไปถามเฮียนนั่นไปว่าซั่นเออไปถามเฮียนนั่นไปว่าซั่น
ไปถามเฮียนนั่น ครับก็เลยไปถามเฮียนนั่นเฮียนนั่นพันเป็นบ้านเลขที่หนึ่งสองหนึ่ง
แม่น
ครับ
อ่า
แต่จริง ๆ ตอนแรกเลยที่จะถามคือถามบ้านเลขที่ยายแอ๋ว
แม่น
บ้านเลขที่ยายแอ๋วนั่นคือหนึ่งศูนย์เจ็ด
107
ครับ แต่ในฝันนั้นยายแอ๋วจำบ้านเลขที่เจ้าของบ่ได้
แม่นบัดนี้อั่นพอดีอั่น ฝันสองมาอีก
ครับ ฝันต่อมาอีกขึ้นต่อมา
ฝันต่อมาอีก ฝันว่าภาคการเมืองเขามาอ่อนเขามาซุ่มนุ่มอยู่นี่ เขามาเปิดตัวอยู่อยู่สี่แยก
สี่แยกตรงหน้าบ้านเนี่ย
สี่แยกตรงหน้าบ้านหมองวัดนี่
ครับอ๋อ
แยกวัดวัดนาเนนาดนี่
ทาง ทางเข้าวัดป่านฤนาถ
อ่า
ครับ
เขาก็ประกาศให้ว่าคนก็หลายเป็นว่าเขาซุ่มนุ่มกันอยู่หันว่าเขาเขามาเปิดตัวผู้สสสมัครว่าสั้นสิสมัครสสว่าสั้นเขามาหาเสียงมาอย่างมานี่เขามาเบ้าอยู่นี่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
เขาสิย้ายไปนะคะว่าสั้น
จะไปหาเสียงต่ออยู่ที่นาคา
สิไปหาเสียงต่ออยู่นะคะ
ครับ
เฮาก็นํไปนั่นนํไปอีกนํเขาไปนะคะ
อืม ไปเบิ่งเขาหาเสียง
ไปให้เขาไปฟังเขาหาเสียง
ไปฟังเขาหาเสียงครับ
อ่า บานี่ขี่รถคันนี้ล่ะ ไป
สามเจ็ดศูนย์ห้านี่
แมน
อีเขียวทะเบียนสามเจ็ดศูนย์ห้านี่เนาะ
จ้า
ครับ
ไปแล้วแล้วนั่นเขานี่แล้วรถบ่ติดสตาร์ทบ่ติดในบาทนี่ในฝัน
ครับ
รถสตาร์ทบ่ติดเฮ็ดจังไดก็บ่ติดหาโอ้วันขึ้นคนบรรณคาว่า
อื
<laughs> มาอยู่ซอย
ม มาอยู่ซอย
มา มาอยู่ให้มันติดน่ะ
ครับ
อ่าก็เลยนั่นล่ะคือฝัน บาดนี้มื้อวานนี่ฝันคือฝันมันฝันเป็นจริงเนี่ยค่ะเนี่ย
อืม
มื้อวานนี่ขี่ไปบ้านนาคา
ไปนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงไปนะคะ
อันนี้คือเรียกไปแล้วนะคะสิกลับมารถสตาร์ทบ่ติด
ครับ โอ้ย ฝันเป็นจริงคัก
สองทุ่มสองทุ่มมาหอดบ้านเพิ่นหารถมาพ่วงให้มามามาอันอหย่างเกาะมาอันแบตเตอรี่
พ่วงแบต
ๆพ่วง
นะ
ค่ะ
แบตครับ
พ่วงแบตนะ
พ่วงแบต
พ่วงแบตจังค่อยสตาร์ทได้
ให้ มื้อมื้อบ้านวันอาทิตย์แม่นบ่มันหาสร้างยากเด้ค่ะนี่
ครับแม่น อืม
สร้างเขาก็ปิด อู่เขาก็ปิด
ครับ
จนว่าสิสองทุ่มมาหอดบ้าน
ให้ ให้ว่าฝันนี่นี่ฝันเป็นจริง ฝันว่ารถสตาร์ทบ่ติดเมื่อรุ่นมากกับไปนาคากับสตาร์ทบ่ติดอีหลี
แม่นอยู่หม้องหันจอดอยู่หัน้อีก
โอ ยมองเดียวมองเดิมในฝันพร้อมสำคัญที่บาดนี่ฝันนี่ก็สำคัญอยู่ที่ฝันที่เป็นจริงนี่
เออ
เอาเดี๋ยวจังค่อยสรุปกันอีกเทื่อนึงเนาะ
อืม
มาต่อฝันฝันมื้อเช้านี่เป็นฝันสุดท้าย
บัดนี้มื้อเช้านี่ ฝันมื้อเช้านี่ เห็นลูกชายมาว่าซั่นว่าว่า
ครับ
แม่ว่าซั่นแม่ไปอยู่นำบ่ว่าซั่นไปอยู่อั่นพัทยานำบ่ว่าซั่นคันแม่เครียดซีเรียสก็ไปพักผ่อนสมองจักเบิดว่าซั่น
ครับ
อ่าเฮ็ดก็สิได้ยินว่าแม่
เครียดกับงาน
เครียดกับงานกับผ้ากับหยังนี่ล่ะคันแม่เครียดแม่ซีเรียสไปพักผ่อนสมองบ่ไปอยู่นำลูกบ่ว่าซั่น
ครับ ครับ
เอาไปอยู่สิไปอยู่ว่าซั่นสิไปที่เล่นนำอยู่ดอกว่าซั่นว่าคันซั่นก็มาไปนำกันว่าซั่นเอาเป็นหยังคือบ่ลงรถว่าซั่นดอกหิมาลงมาว่าซั่นมาคือสิฟ้าวแท้เฮาว่าจั่งซี้
ครับ
คือสิฟ้าวแท้ลงมาแท้แม่เฮาว่าจั่งซี้บ่บ่ลงดอกว่าซั่น
เอิ้นลงจากรถบ่ลงจากรถ
เอิ้นลงจากรถบ่ลง
อืม
บ่ลงดอกว่าซั่น
ครับ
มันเย็นอยู่นี่มันเย็นเปิดแอร์
ครับ
เพิ่นเอาลูกมานำหั้นนะมามันเย็นว่าซั่นอยู่ในนี่มันเย็นบ่ลงดอกว่าซั่นอันมันสิแม่นเลขบ่นี่
อืม
เขียนอันนี้เลขทะเบียนสองอัน
ทะเบียนรถสองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แม่น
ทะเบียนรถของลูกชาย
ทะเบียนรถของลูกชายนะ
ครับ
สองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ครับสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะ
อ่า
บาทนี้กาเพิ่นบ่ลงรถนั่งอยู่ในรถยืนยันจะอยู่จะอยู่บนรถ
สิอยู่บนบนรถว่าซั่น
ครับ
ก็ของเมียขึ้นมาแล้วของมันยามมื้อเช้าเนาะ
กระตื่น
ก็ตื่นตื่นแล้วก็ลุกเลยล่ะ
ครับ
มันสิตีห้าแล้วเนาะ
อืม
มันเป็นวันพระเดี๋ยวนี้นี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นวันพระแล้ว
แม่นเป็นวันพระแล้วมื้อนี้วันนี้วันพระอ่าแปดค่ำบ่ครับ
แปดค่ำ
ค่ะวันพระเล็ก
มื้อนี้แปดค่ำ ครับ พระเล็กเนาะเอ้าบาดนี้ก็ความฝันก็เล่าจบแล้วบาดนี้ก็เน้นทำตัวบาดนี้
มาวิเคราะห์วิเคราะห์เจ้าของว่าวิเคราะห์สิสิเน้นให้ตัวใดมันหลายตัวพุ่นเนาะ
สรุปวิเคราะห์กันตัวบาดนี้ ครับ
มันหลายตัวก็เลยสิเน้นที่เจ้าของว่ามันมันมันเกี่ยวกันนะนะมันมันกับความฝันใหม่ๆมาเกี่ยวกันคันสิลงหมดซุอันมันก็จั่งใดล่ะแล้วแต่
ครับ
FC เพิ่นสิเว้าแหล้วเพิ่นสิคิดเอา
อืม
แต่ว่าเฮาเฮาสิวงไว้ให้มีมีเลขหกหางนี่เนาะที่เฮาสิวงไว้ให้
ครับ ครับแม่นครับ
อืม มีเลขหกหาง
เอากะเอาใบไหนล่ะโชว์แน่นแน่นพอรวย
เอาไหนก็ได้จ้ะ
เอาเอาโชว์รถ
นี่เหรอ
เอาทั้งสองอันก็ได้
เออสองอันก็ได้นะ
หรือจั่งใด
เอาโชว์เลย
จ้ะนี่นี่เหรอคะ
อืม
เอาเอาเอาว่างข้างในอะไรครับ
เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวก้มเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใกล้ๆบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะก้มจมกล่องลงก็ได้
ปรับกล้อง
อ่า
เพราะคันถือจะลำบากเกินไปไหม
อืม มันสิลำบากเกินไป
ครับ คันถือจะลำบากเกินไป
อืม
กัให้ว่าทั้งหมดทั้งมวลสรุปแล้ววันนี้เนาะครับ
ได้จ้ะ
ขยับเข้ามาอีก
อันนี้ไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้ถ่ายแล้ว
อืมอันนี้ไม่ใช่
เอาออกโอเค ชวบโอเคค่ะ อันนี้ที่เห็นสองลายมือนี่คือเขียนสองคนนะคะ ทั้งอ่าคนมีโชคเนาะกับแนนพารวย
ครับ
แต่แนนนี่มีพิเศษใช่ไหมพิเศษ
ค่ะ ค่ะมีพิเศษ คืออันนี้
สี่หนึ่งห้าใช่ไหม
สี่หนึ่งห้าคือรวยไม่เลิกตีค่ะที่ที่ว่าฝันเห็นลูกชาย
เอาเหรอ อ่า
ไม่ไม่บ้านเลขที่
เอ้ยไม่ใช่ อ๋อ
ที่ที่ไป
ที่ที่
บ้านเลขที่สิบสิบห้า
ไอ้มาจอดแต่บ่แม่นบ่แม่นบ้าน
หมู่สี่
อ๋อ บ้านดงปอเหรอใช่ปะ
นี้ อ่า
ครับ
หรือบ้านไหน
จอดอยู่หน้าบ้านป้า
ครับ
อ่า บ้านป้าน่ะสิบห้า
ครับ
ของเฮาน่ะสี่สิบเอ็ด
อืม
อ่าสี่หนึ่งบ้านเฮาน่ะสี่หนึ่ง
ครับ อันนั้นรวยมาเลยก็ได้จับซีหนึ่งหาไว้
ใช่
อ่า
นะครับ
ค่ะ
อ่ะบาทนี้ก็ให้ว่า ไล่ตั้งแต่ฝันแรกเลย ที่ย่าเพิ่นเอา
เอาเอาเอากระดาน
กระดานชนวนเขียนตัวเลขโซโยนให้ว่าทั่วไป
อ่า กระดาน
เอาคือผ้ากันปึกกันนะแท้
กระดานดำมาละ
กระดานดำ กระดาษดำนะครับ
เพิ่นโยนมาให้เบิ่งเพิ่นโยนมาให้
อืมมีเลขทั้งหมดเจ็ดคู่
อ่า
ค่ะ
นะครับหาเจ็ดอยู่ข้างบน
มันก็มาแต่แรกๆพู้นเนาะหลายโตเนาะมันซั่วสิฮอดมื้อสิออกมันก็หลายแหล้ว
ครับ หลายโต ครับ แล้วก็มีห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ที่อยู่ในกระดานดำเป็นตัวเลขอยู่ในกระดานดำ
แม่นแม่น
ครับ หลังจากนั้นก็มาฝัน ฝันว่าย่าบอกว่า อ่าฝนสิตกบอกให้ไปเบิ่งเขาอยู่หน้า
แม่น
ก็เลยขับรถอีเขียวนี่แหละไป
แม่น
สามเจ็ดศูนย์ห้านี่เนาะทะเบียนรถสามเจ็ดศูนย์ห้าไปถ้าไปพ่องู
แม่นอ่า ง้องูปิงรัดคองู
ปิงรัดคองู งูกำลังแลบลิ้นแคลดแคลดอยู่
อ่า แม่แม่สิตายตายแล้วว่าตายแล้วเนี่ยนี่ไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย
เออ ครับ เอ
ไม่รู้ไม่รู้บอก
ยังไม่รู้เลยนะ
อ
ปิงรัดคองู
เออ
ปิงรัดคองู งูจะตายแลบลิ้นแล้วแลบแพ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 บเนี่ยงู
เออ
ชอบตรง
เออ
จะตาย
ที่คนมีโชคอะแลบลิ้นแคแลดแคแลด
เอา
แล้วทีนี้ป้าก็เลยเอาไม้ไปตี ตีปิงน่ะ
ค่ะ
เออ
ตีปิงแล้วปิงก็ตาย
ค่ะ
งูก็สลัด สลัดออกจากปิง
หลุดออกจากปิง
หลุดออกจากปิง
อืม
ปิงตายแล้วแลบลิ้นออกมาแทนงูนะทีนี้อ่า
สรรหาเห็นลิ้นปิง
เออ นี่แหละ ปิงมีลิ้น
เอองง
เออลิ้นมัน
เออ
มาก
ยาวๆออกมานะเราก็เลยมาเออมันก็เลยมาตีเป็นว่าไอ้
แปลกอีหลีครับ ครับ
แปดหนึ่งแปดไอ้หนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ดครับ
อ
ตีเป็นเลขหนึ่งแปดเจ็ดืบานี้
ม
อ่า
ป้าเลยว่ามันแปลก ปิงยังคือแลบลิ้นปิงมีลิ้นได้จังได
เออปิงยังคือแลบลิ้นคันถ้าสิตีปิงแปดที่ซื่อมันกับมี
เออ
อืม
ในวิเคราะห์นี่นี่แล้วจั่งซี้นะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็เลยวงที่แปดหนึ่งไว้ก่อน
อ่า อ่าแม่น
ตอนนั้นเน้นแปดหนึ่ง
แม่น
ค่ะ
นะครับ ที่ฝันนี่เป็นฝันที่แปลกๆก็เลยมาเน้นตรงนี้
อืม อ่ามัน รวมๆแล้วนี่มันจักฝันนะวะ
ครับ หลายฝันเดี๋ยวดิ
ห้าฝันหกฝันแล้วเดะนี่
ครับ
ค่ะ
อ่า ก็คือสิคือสิจบแค่นี้ดอกเบิ่งทรง
ฝันเยอะมาก ค่ะ จบแค่วันพระใหญ่ เอ้ย วันพระนี้นะคะ
อ่า
เพราะว่าป้าจำได้ไหมคะ ที่ที่ยายมาบอกว่าวันพฤหัส วันประหัส
อ่า
ก่อนที่จะโยนกระดานชนวนให้
อ่าอ่า
ครับ วันพฤหัส
วันวันวันพฤหัส
เอานี่วันพฤหัส ครับ
เออใช่ค่ะ
เอานี่วันพฤหัสนะว่าซั่น
ครับ ซึ่งก็คือตรงกับวันหวยออกนั่นแหละ
อืม
ใช่ตรงวันหวยออก
พฤหัสนี้แหละ
อ่า อ่า
ใช่ ก็คือวันพระเนี้ยก่อนหวย
มันเป็น
อืม
ออกแล้ว
มันเป็นฝันแรกใช่ไหมวันนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
ครับบ้านนี้ต่อมามีเลขห้าหนึ่งนี่ ผมจำบ่ได้แล้วฝันนี้ ที่เข้าไปหาหนึ่ง
หาหนึ่ง เอาหาหนึ่งนี่ เอากะอันกะที่รถไปจอดนั่นที่มันได้เข็นนั่นเด้ที่ว่าไปอั่นฟังของมาอันอิหยังอันนั่นนะอยู่นา
ครับ
บ
คานั่นนะบ้านเลขที่หา
บ้านเลขที่อะค่ะ
บ้านที่หาหาหนึ่งหาหาหนึ่ง
ครับ
บัดนี้ลูกชายมาจอดกะหนึ่งหาคือกัน มันสิเป็นเลขตัวเดียวกันนะนะ
ครับ เป็นหนึ่งหามันบ่บ่มันสิมีอีกฝันหนึ่งอยู่ก่อนหน้านั้นที่มีเลขหาหนึ่งเพราะว่าเลขหาหนึ่งนี่เขียนไว้ก่อนหน้านั้น
อื
ตีหัวแหน่
เออไม่ตีหัว
แม่นบ่เออไม้ตีหัวปลิงน่ะบ่
เออมาบ่ไม่ตีหัวปิง
โอ๊ยอันอันอัน
ค้อนทุบหัว
เออๆคันอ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 ันคันอันสิพากันเซแล้วเดะนั่นน่ะแม่นบ่อา
เอ อสิพากันซี่แล้ว
อันมื้อนั้นอัน
เมื่อนั้นด้วยไม่เลิกเข้ามาอ่า
รวยบ่เลิกมาอ่ายามมื้อเช้ามาก็เลยว่าแห
แล้วก็มาตีฝัน
น่ๆๆว่าซั้น
มาตีฝันตัวนี้
ความสิพากันเซลงเลิกเดะนี่ว่าซั้นลงเลิกกว่านี้ค้อนกูสิเอา
ครับ
อั่นตีหัวเอาเดะว่าซั้นอ่ากูสิเอาเอาไม้ไม้มันเป็นไม้แม่นบ่อา
ตีหัว ครับ ครับ เดี๋ยวค้อนตีฟาดหัวค้อนฟาดหัวเอาดิเออ
เออสิค้อนมาฟาดหัวเอาเดะว่าซั้นบัดนี้มันเลยมาตรงกับกับที่รถ อั่นไป
ครับ
อยู่บ้านนั้นแล้วก็ลูกชายก็มาบัดนี้จักสิว่าจั่งใดก็เลยเราก็เลยเอ้อ
ครับ ครับ ก็เลยได้เลขหาหนึ่งมาตั้งแต่ตอนนั้น
มันหลายมันสามฝันนี่ใส่กันมันก็เลยมามาลงหาหนึ่ง
ครับ
ถ้าสังเกตเบิ่งดีๆเด้อรถคันเขียวนี่ฝันสามเที่ยวดิ
ครับ
มันอยู่ในนี่หมดแล้ว
แม่นบัดที่นี่ไปติดตอนที่ว่ามันติดน่ะเขาเข็นให้น่ะมันมาได้บ่หั้นรถน่ะ
มาได้
คือเขายุ่งไว้แล้วก็ติดตึมรถแม่นบ่
แม่น
ของหนูได้แล้วของแม่โอเคจ้ะ
บัดมื้อคืนนี่ก็มื้อวานนี่ยามมื้อแลงนี่ก็ไปตายอีหลีก็ไปแบตหมดอีหลี
ครับ
อืม
เอาบาดนี้ก็หนึ่งสองนี่ก็มาจากนี่แหละบ้านเลขที่หนึ่งสองหนึ่งบ้านเลขที่อ่า
หนึ่งสองหนึ่ง บ้านเลขที่อันที่ว่าอันไอ้นางน่ะ
นาง ครับ
อา
บ้านเลขที่คนซื้อนาง
อืม
นะครับเนาะแต่ว่าบ้านเลขที่ที่ถามตอนในฝันนี่หนึ่งศูนย์เจ็ดเขาบ่ได้เขียนไว้เนาะ
อ่าเราบ่ได้เขียน
ครับเพราะว่าเจ็ดศูนย์ก็อยู่นี่แล้ว
มันมีมันมีในนี่อยู่แล้วหนึ่งเจ็ดมันก็มีอยู่แล้วจั่งซี้นะ
เจ็ดหนึ่งก็อยู่นี่ ครับ
เราก็เลยบ่ต้องเขียนอีก
ครับ บ้านเลขที่หนึ่งสองหนึ่ง
อืม
นะครับ แล้วก็ทะเบียนรถของลูกชายก็คือสองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
อ่าสองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ครับ นี่คือตัวเลขทั้งหมดเลย
ทั้งหมดทั้งมวลเลยนี่
จังว่าผมคือยากอยู่นี่ถ้ามารอบหน้าสิเขียนใส่หม่องใดเห็นนี่เดียวนี้
บ่ต้องมาบ่ต้องมาจบเอาเท่านี้ล่ะ มันได้แล้วนี่นะมันอยู่ในนี่แล้ว
บ่
เออ
จบที่ตรงนี้นะคะ
จบที่ตรงนี้แล้ว
จบตรงนี้ที่เธออ่
เออ อา
กะบานี่หลังจากวิเคราะห์นั่งวิเคราะห์กันอยู่พ่อประมาณนานพอสมควร ครับ ก็เลยได้ทั้งหมดที่วงสีแดงๆเนี่ยแหละครับ
อา
ค่ะ
ครับป้าดวงเฮงเน้นหกหางนี่ครับห้าแปดเจ็ดแปดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งและหนึ่งสอง
อืม
นี่คือตัวที่เน้น
แน่น
ค่ะ
ครับเน้นให้ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยผู้ใดมักก็เลือกจับเอาเอง
แม่นเลือกจับเอาเองบ่จักจับก็เป็นจั่งใดเซเดะ
ค่ะ เอาไปแนมดูนะคะเอาไป
เอาเป็น
ครับ
อา
ดูเป็นส่วนเป็นประกอบ
ครับ
อา
เนาะในการตัดสินใจ
อันนี้เราก็บ่ได้การันตีว่ามันสิออกคักคักล่ะเออ
ครับ พิจารณาวาสนาไผมันเนาะ
อา
ผมว่ามันสิมีอยู่ดอกเลขนะอยู่ในนี่ถืออยู่
เจ้าของก็มามีมักอยู่บ่
เออเบ้ากับเบ้าครับป้าแปลกงวดนี่บ่เฮอน้ำเลขแหม
งวดนี้ติ
ซื่อๆอยู่แหม
มันยากคือเรานี่ล่ะ คือเราเที่ยวว่างหั้น
ยากเมื่อคืนนี่ผมสลบตั้งแต่สามทุ่ม
อา
น็อกกลางอากาศได้เมื่อยแรงเพราะว่ามื้อคืนก่อนนี่ตอบ
อา
LINE FC ฮอดเกือบตีสาม
อา คันเรางวดว่างหั้นเรายาก เราคิด เรายากแล้วเราเลยบอกว่าเราสิบ่ซื้อหวยแม่นบ่
ครับ
โอ๊ย บัดผู้ใดได้น้องแนนน้อ น้องแนน
อืม
น้องแนนได้
ฟุกค่ะฟุก
คันแม่นเราซื้อเราก็ได้คือกันงวดว่างหั้น
ครับ
11 น่ะเออ 411 น่ะ
411น่ะติ 11น่ะติ
เพราะว่ามันเป็นเลขมักอยู่แล้วอั่น 10
ฝันเจ้าของก็ฝันก็ฝันอยู่
อ่า
ฝันว่าเลขออก
10 11ไฮโลมันก็ อั่น 641แม่นบ่มันก็มีชื่อบัดนี้
หกสี่เอี่ยว
641
เราก็คิดว่ามันมาย้ำ มาย้ำใส่กัน อั่น 64เอี่ยวน่ะ มัน มันมี 41แม่นบ่
ครับ แม่นครับ
บัดนี้ผู้หนึ่งว่า ผู้หนึ่งว่า11ไฮโลแม่นบ่มัน11มันสิเป็นเลขสามตัวเนาะผู้หนึ่งย้าน
11 ไฮโล ครับ
ย้านเราพลาดจั่งซี้นะโอ๊ยฉลาดที่สุดหลานสาวฉัน
แม่นแม่นแม่นให้มาถึงสามตัว อืม
พู้นน่ะ พอใจแรงหลาย
ถูกใจ
ถูกใจ
นี่ละมาเบิ่งงวดนี้ล่ะบาดนี้
อืม
ว่าผู้ใดสิจับถูก
เอาแนมแนมไป คันว่าหลายก็เอาตัวที่เจ้าของมักมักโลดอยู่ในนี้ล่ะ
อืม ครับ
คิดว่านะ
เอาก็ชัดเจนแล้วล่ะเนาะเอาตัวถ้าเกิดว่าว่ามันหลายก็เอาตัวที่วงสีแดงๆ
จ้ะ จ้ะ
นะครับ หรือถ้าบ่มักที่วงแดงๆก็มักตัวใดก็เลือกจับเอาเอง
จ้ะ
ครับก็22นาทีแล้วตอนนี้
ค่ะโอเค
อ่ะบัดนี้ก็อ้าวขึ้นมา
มิสออดา
Miss ออดัสอีกรอบหนึ่ง
มิสออดา
เอาคือว่าสิไปขายของไปขายของอยู่ไสเกาะ
ไปขายอยู่ อั่น อยู่นาข่าล่ะ
ขายหยังค่ะขายหยัง
ครับ
ก็ขายผ้านี่ล่ะ
โอ้ขายผ้า
ค่ะ
ขายผ้าขายเสื้อขายผ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อเด้อ
บ่
ครับ
ค่ะเด้
บ่มันเป็นผ้า
อ
บัดนี้
หยังผ้าตัดหรือผ้าจั่งใด
ผู้ใด
ตัดเองตามไซซ์
ผู้ใดมีผ้าส่งมาให้ตัดก็ได้
อ๋อ
เราเรารับตัด
อืม
รับตัดพร้อม
รับตัดมันก็สิราคาหนึ่งอ่า
ครับ
ราคาตัดก็สิราคาหนึ่ง แล้วก็ผ้าเราก็มีขาย เราก็สิไลฟ์สดขายคือกัน
เอาเอาบัดนี้นี่แหละที่ผมอยากถามที่ว่า
อือ
ขายนี่คือร้านอยู่ที่นาคาแม่นบ่ครับหรือจั่งใด
เราสิขายอยู่บ้าน เรานี่มีเน็ตแล้ว
อ๋อจะขายอยู่บ้าน
อ๋อค่ะ
เราสิขายอยู่บ้าน
ตอนนี้ติดเน็ตแล้วแม่นบ่ครับก็เลยจะไลฟ์สด
ติดเน็ตเรียบร้อยแล้ว สิไลฟ์สดขาย
ผ่าน Facebook
ค่ะ
Facebook ของป้าดวงเฮงมิสออดานี่เฟซใดครับบัดนี้
ค่ะ
เฟซไอ้ อะไรนะ
ชื่อว่าจั่งใด
ไอ้
อะไร
เลขาทำ
ถามถาม
New Year
เลขา
เลขา
New Year นะ คะ
New Year
ค่ะ
อ๋อ New Year
New Year ผ้าไทย
อ๋อ New Year ผ้าไทย
New Year เสื้อผ้าไทย
อ่าซื้อร้าน เอาซื้อร้าน
ค่ะ
อืม
ก็เสื้อผ้าก็จะเป็นสไตล์ที่คุณป้าตัดเองเลยนะคะ
ใช่
ออกแบบเองนะคะ
คือว่าผ้าเราตัดไปเยอะ แต่ก่อนเปิดร้านอยู่ที่นาข่านะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้มันโควิดมันอะไร อ่า มันก็เลยยกเข้าบ้านหมดอืม
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาก็ขายอยู่ตามบ้านกันนะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านก็ไปง่าย
บัดนี้เสื้อผ้านี่เน้นไปในอ่า ช่วงวัยใดครับ
ทุกวัย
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 ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ทั้งผู้ ผู้ชายไม่ค่อย ไม่ค่อยทำ
บอกผู้ชายไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าสตรี
เอ่อเสื้อผ้าสตรีผ้าฝ้ายผ้าไทย ผ้าไทยทุกแบบนี่แหละ
ค่ะ
มีผ้าไหมนำบ่ครับ
ผ้าไหมก็มี
ผ้าไหมก็มี
จ้ะ
ผ้าฝ้าย ผ้าไทย ผ้าไหม
อ่าใครมีผ้ามีอะไรที่ซื้อไว้ก็ส่งมาตัดได้
ส่งมาตัดกับป้า
ค่ะ
อืมใช่
ดวงเฮงได้เพราะว่า
วัดวัดตัวมาแล้วก็
ให้ว่าก่อนที่สิมาเฮ็ดได้ขนาดนี้บ่ธรรมดา
ค่ะ
ไปเรียนมาโดยตรงเลยเดะ เรียนหยิบผ้าอยู่สมัยที่เขาไปเรียนอยู่ที่อุดร
ค่ะ แม่น
นะครับ เรียนอยู่หลายปีอยู่
เรียนอยู่หลายปีอยู่
ครับ แล้วก็อยู่ในวงการนี้มาให้ว่า
อัน
ตลอด
เรียนคู่กัน เย็บผ้ากับเสริมสวย
ครับ
ค่ะ
อ่า แล้วตอนที่มาหากินคักๆเราก็เลยว่าผ้านี่เราเฮ็ดยามใดก็ได้
ค่ะ
ครับ
อืมเราเฮ็ดกลางคืนเราเฮ็ดยามเงียบๆก็ได้จั่งซี้นะ
ครับ
เราก็เลยเน้นทางผ้า
อืม
เสริมสวยเราก็เอาไว้ทีหลัง
เอาไว้ทีหลัง
เอาไว้ทีหลัง เพราะว่า
เสริม
เพราะว่ามีมีลูกค้ามาค่อยสิได้แม่นบ่เ
ครับ
ค่ะ
สริมสวย อันนี้ผ้ามาเขาไม่ถิ่มกองไว้กองไว้เราอยากเฮ็ดเราก็เฮ็ดได้
เราเฮ็ดได้เลย
จ้ะ
ครับ ส่วนเสริมสวยนี่ก็เสริมให้เจ้าของไปซะก่อน
ใช่ เรียกว่ามาที่นี่สวยจบครบที่เดียวเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าออกแบบป้าได้หมดเรียกว่าเป็นช่างถือว่าเป็นห้องเสื้อได้เลยนะคะอย่างนี้เนาะ
อ่า
นะเพราะว่า pattern อะไรทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ทำเองค่ะ
ครบครัน
ทำเอง
ครบวงจร
อืม
อ่า ที่แขวนอยู่ข้างบนนี่ก็
อันไอ้ไอ้นี่ยังยังบ่
เพิ่นสั่งบ่ครับหรือจั่งใดอันนี้
อันนี้ อันนี้ของเราเฮ็ดไปขายนี่ล่ะแต่ว่ายังบ่แล้วยังบ่เสร็จอืมยังบ่เสร็จ
อ๋อ เฮ็ดไปขายแม่นบ่ครับยังบ่เสร็จ นะครับ เดี๋ยวเด้อครับ
อ่าเราก็ขายส่ง
ให้ดูใช่ไหมคะ
ขายส่งก็ขาย
อาจ
แอ้วไป
แป๊บ
อาจจะไม่
ใคร
นึง
ค่อยชัดเนาะ
จะรับไป
อาจจะไม่ค่อยชัดนี่นะคะจะเป็นเสื้อแบบนี้เดี๋ยวหนูจะให้ดู
ขายก็ขาย อันนี้มันยังไม่เสร็จนะคะยังไม่
อึ๊บอึ๊บ
ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้คือกำลังตัดแต่
เรียบร้อย
นี่นะคะ
ยังไม่เสร็จนะครับ
ก็จะเป็นเสื้อผ้าสไตล์นี้นะคะ
ก็สิประมาณ
ทุกสไตล์ค่ะทำได้หมด
ได้หมดทุกสไตล์แต่ว่าตอนนี้ที่มีขายจะเป็นแบบนี้เนาะ
แต่ว่าที่ ที่ตัดที่ตัดเองแล้วก็ที่เอาเอาเอามาขายหลักๆก็จะเป็นที่มีอายุแน่บ่ครับ
ค่ะ
จ้ะ
เป็นเสื้อผ้าผู้ใหญ่
แบบแบบ เสื้อผ้าผู้ใหญ่ไว้
อ่า
ค่ะ
ทำงาน
เสื้อผ้าผู้ใหญ่วัยทำงานและ
นะคะ
ไว้
วัย
นี่
เกษียณ
วัยเกือบเกือบจะเกษียณนะครับ
ค่ะ
เน้นเน้นพวกที่
ตามอายุมิสออดอาร์ตค่ะ
กระเป๋าหนักๆ
ค่ะ
ไว้คนมีอายุอะกระเป๋าหนักนะ
ค่ะ
ครับ เพิ่นเพิ่นเอาเหรียญใส่หลายครับ
คนมีอายุหน่อยๆนี่คือ
ครับ
เริ่มมีตังค์แล้ว
อ่า อันนี้คือบ่แพงครับผม ตัวหนึ่งก็สิประมาณ10-20 บาทนี่ล่ะป้าเพิ่นบ่ขายแพงดอก
แล้ว อันนี้ราคาดีเราจะมีราคาไอ้นี่อยู่นะคะบ่ไม่แพงหรอกอ่า
เออ
ค่ะก็เดี๋ยวติดตามทางไลฟ์สดผ่าน Facebook นะคะ
ค่ะทางไลฟ์สดอืม
Facebook
ค่ะ
New Year
New Year
ผ้าไทย
ผ้าไทย เอาเขาก็เขียนเนี่ยเป็นหยัง New Year ผ้าไทยนี่เป็นจั่งใด
มีหลายเพจดิ มีหลาย มีหลาย
มีหลายอัน
อ่ามีหลายอันอยู่เดี๋ยวสิค่อยสิเว้าสู่ฟังล่ะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ New Year นี่
อ่า
New ภาษาไทยบ่ครับ
New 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 ภาษาไทยค่ะ
บ่นอหนูสระอีวอแหวนนี่เนาะ
แม่นค่ะ
New ยอเอียเยีย
แม่น
ค่ะ
ครับ New Year ผ้าไทย
ค่ะ
นะครับเป็นภาษาไทย
คันนั้นภาษา ต่างประเทศนี่ป้าก็บ่ค่อยถนัดนะบ่บ่ถนัดปานใดเมียมือพู้นล่ะ
ครับ อืม ครับ
เมียมือพู้นล่ะ
ภาษาต่างประเทศเนาะ
ภาษาต่างประเทศ
เอาโอเคครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขก็สรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีวันพระพร้อม เปิดตัวเปิดโฉมเผยโฉม
ใช่ เปิดเผยเออเผยโฉม
ป้าดวงเฮงนะครับ ได้ยินแต่เสียง FC ก็ว่าเสียงมวนแท้อยากเห็นหน้าเด้อยากเห็น
ค่ะ
เสียงแหลมๆเนาะ
หน้าเด้
ค่ะ
บ่แหลมดิ
เสียงเราเสียงแหลมๆ
มี FC ท่านหนึ่งบอกว่า พ่อแต่งเพลงว่าซั่นอยากให้ป้าดวงเฮงกับรวยไม่เลิกร้องว่าซั่น <laughs> ขอโทษนะครับ รวยไม่เลิกผ่านเวทีดังมาแล้วนะครับอันดับหนึ่งด้วยนะครับ
เออ อันนี้จริงเหรอ
อืม
จริงหนึ่งรวยไม่เลิก
ว่าไป
สมัยก่อน
จริงเหรอทำไมเวลาร้องเพลงดูน่ากลัวน่ากลัว
ผ่านเวทีใหญ่มาแล้ว รวยไม่เลิกสมัยปูนนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าบ่เดินต่อซื่อๆเพราะว่าบ่มักคนหลายบ่มักวุ่นวายนะครับ
อืม
รวยไม่เลิกผ่านเวทีร้องเพลงเวทีใหญ่มาแล้ว ได้ที่หนึ่งป้าดวงเฮงผ่านการประกวดเวทีการประกวด Miss อ
เวที มีโซดา
r รัสได้อันดับหนึ่ง แต่กับบ่เดินต่อสายทางนี้
ค่ะ
นะครับ มาอยู่แบบเงียบๆ อ่ะโอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็รบกวนป้าซ้ำนี่แหละสิได้เฮ็ดเวียกต่อ ขอบคุณคร
จ้า
ค่ะขอบคุ
ับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ณค่ะ
ฟอยไปไก่เลยมือ